สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลย ค่ำคืนนี้เรามาอ่านกระทู้คริปโตเคอเรนซีบน Reddit กันแบบชิลๆขำๆ สบายๆ เบาสมองนะเพื่อนๆ บรรยากาศบนตลาดคริปโตวันนี้ก็กล้าๆกลัวๆ หลายคนก็ไม่รู้จะเข้าดีเปล่านะ หลายคนคอมเมนต์มาบอกว่ากำลังหาของถูกอยู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาไลค์ภาพนี้นะครับ ที่ตั้งไว้ใน YouTube ชุมชนนะน้องหมาตอนนี้ก็เหมือนกับนอนอยู่หน้าเซเว่นนะเพื่อนๆ ยังไงก็ใครที่ติดดอยอยู่เป็นกำลังใจให้นะครับ รอกันแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เอาละมาดูกระทู้แรกกันนะ เขาบอกว่าประมาณนี้นะเขาบอกหุ้นนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลยนะครับ ใครลงทุนหุ้นอยู่คิดอย่างนี้ไหมเพื่อนๆ เขาบอกว่าเนี่ย ตอนนี้ผมเบื่อมากเลยที่จะดูพอร์ตหุ้นของผมนะวันๆแต่ก่อนเนี่ยก็เหมือนกับหาหุ้นที่มันมีพื้นฐานดีๆ ก็ได้กำไรมาบ้างนะนิดๆหน่อยๆแต่ทุกวันนี้รู้สึกแบบสนุกตื่นเต้นกับคริปโตมากกว่า และเขาคิดว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นหนทางสู่ความมั่งคั่ง เพื่อนๆคิดยังไงหลายคนผมเชื่อว่ามาจากตลาดหุ้นนะฮะ หรือว่าเทรดควบคู่กันไป ตอนนี้ครึ่งครึ่งไหมหุ้น ห้าสิบ คริปโต ห้าสิบ หรือเปล่านะครับ คอมเมนต์กันเข้ามา อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ อีกกระทู้หนึ่งหัวข้อนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณมีโอกาสถามซาโตชิ นากาโมโตะนะ คนที่สร้างบิตคอยน์มาเนี่ย คุณจะถามคำถามอะไรกับเขานะ บางคนคอมเมนต์มาบอกว่าไม่มีคำถามแค่อยากจะขอบคุณนะครับ บางคนก็คอมเมนต์แบบกวนๆแบบว่า ถ้าเกิดคุณไม่ขายเหรียญเนี่ยทำไมไม่ burn เหรียญทิ้งบ้างนะ เพราะว่ามีเหรียญเยอะเหลือเกินนะครับ ในกระเป๋าของเขา ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เพื่อนๆถ้ามีคำถามหนึ่งคำถามจะถามอะไร อีกอันนึงเขาบอกว่าคุณจะแนะนำ Bitcoin ให้กับเพื่อนไหม หรือแนะนำ Cryptocurrency ให้กับเพื่อนไหมนะฮะคำถามเนี้ยในช่องผมก็โดนถามบ่อยนะ บางคนอยากจะคุยกับภรรยาอยากคุยกับพ่อแม่ให้มาลงทุนในคริปโตนะฮะ ส่วนตัวความเห็นส่วนตัวผมล้วนๆเลยนะครับ ผมไม่ชอบที่จะแนะนำใครมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีอีกแล้ว เพราะว่าสมมุติเราแนะนำใครนะเพื่อนๆ คือถ้าตลาดมันดีก็ดีไปแต่ถ้าตลาดมันลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ดัง เดี๋ยวไลน์ก็ดัง เฮ้ย นี่ไงที่แนะนำให้ลงทุนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ คือเพื่อนบางคนอาจจะไม่มีประสบการณ์ลงทุนมาเลยแล้วอยู่ดีเงินเขาหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยนะ เราต้องมานั่งตอบคำถามนะ แล้วก็บนตลาดคริปโตอ่ะ รู้ๆกันอยู่ คือมันไม่มีใครที่ เป็นหมอดูที่จะเดาได้อะนะเพื่อนๆ เราต่างคนต่างไม่มีคำตอบนะ เพราะฉะนั้นลองคิดดูให้ดีนะ ใครที่จะแนะนำเพื่อนเข้ามาลงทุนในตลาดนะ โดยเฉพาะหลายคนบอกว่าเนี่ยอยากจะให้ที่บ้านเนี่ยมาลงทุนในคริปโตนะ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเงินเก็บคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยอาจจะเป็นก้อนสุดท้าย เราเห็นว่าตลาดมันขึ้นเอาขึ้นเอา อยากจะให้เขามาเพิ่มแบบทวีคูณอย่างเงี้ย แล้วมันไม่เป็นไปอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ เดือดร้อนกันได้นะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามา ว่าจะไม่มีข่าวเลยมีข่าวนึงนะฮะเขาบอกว่าอันนี้ข่าวของเมื่อวานนะเพื่อนๆ เมื่อวานผมไม่ได้อ่านข่าวนี้ เขาข่าวออกจาก Coinbase นะ Coinbase เปิดแล้วในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าเราตื่นเต้นมากเลยที่จะเปิด Coinbase ในประเทศญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกๆที่เข้ามาลงทุนในตลาด Cryptocurrency และเป็นหนึ่งในประเทศที่มียอดปริมาณการซื้อขายที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับ คนที่เคยตามช่องผมมาตลอดเนี่ยจะผมจะพูดบ่อยนะ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น currency ที่สองนะรองจากดอลลาร์ที่มีการแลกเปลี่ยนเป็น Bitcoin มากที่สุด เพราะฉะนั้นผมถือว่าการที่ Coinbase เขาไป launch ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะซึ่งจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นก็มีหลาย exchange อยู่นะแต่ Coinbase เข้าไปมันแพลตฟอร์มมันใช้ง่ายอะไรง่ายเนี่ยมันอาจจะทำให้เงินเทเข้ามาเยอะก็ได้นะเพราะว่าญี่ปุ่นเงินหนาเพื่อนๆนะฮะมีเพื่อนสมาชิกดูจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อีกอันนึงมันเป็นหัวข้อข่าวที่แบบล้อเลียนข่าว พวกข่าวธุรกิจข่าวลงทุนอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาบอก breaking news market goes down after it went up for a while analysts suggest more downside ahead unless it goes up more at six ประมาณว่านี่ครับเพื่อนๆประมาณว่าข่าวด่วนตลาดคริปโตปรับตัวลงอย่างแรงหลังจากขึ้นมาสูงมาก นักวิเคราะห์กล่าวว่าถ้าตลาดมันไม่ดีดตัวขึ้นไปเนี่ยตลาดจะลงต่อเนื่อง ติดตามข่าวนี้ได้อีกทีตอน หกนาฬิกานะฮะอีกครั้งนะเพื่อนๆข่าวด่วนตลาดคริปโตปรับตัวลงอย่างแรงหลังจากขึ้นมาสูงมากนักวิเคราะห์กล่าวว่าถ้าตลาดไม่ขึ้นมันจะลงต่อเนื่อง ติดตามข่าวนี้ได้อีกทีตอน หกนาฬิกานี่มันคุ้นๆไหมเพื่อนๆนะเวลาเราดูข่าวในเรื่องของการวิเคราะห์เศรษฐกิจอะไรเงี้ยคือไม่ว่าเขาจะพูดไปทำนองไหนเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะเนี้ยนะตลาดมันขาขึ้นไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือหุ้นหรือคริปโตนะตอนนี้มันขึ้นมาอย่างแรงแล้วนะมันต้องมีการปรับฐานถ้าถ้ามันตลาดมันไม่ดีดขึ้นมาเนี่ยมันจะลงแน่นอน นะคือจะพูดยังไงมันก็อย่างเงี้ยไม่ขึ้นก็ลงนะครับมี survey อันหนึ่งนะเพื่อนๆมาจาก Magnify Money นะครับเขาบอกว่าเนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจเวลาลงทุนเนี่ยบางทีแบบว่าลงทุนแบบ หุนหันพลันแล่นไปเนี่ยนะครับหรือลงทุนด้วยอารมณ์เนี่ยนะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเสียใจมากๆเลยที่ใช้อารมณ์ในการลงทุนส่วนอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าซื้อขายขณะมึนเมา เพื่อนๆ ใครที่นะเป็นสายดื่มนะครับยังไงก็ เลิกเหล้าเข้าพรรษาถ้าทำได้นะครับนะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ดีส่วนใครที่เทรด ทุกวันเนี่ยนะเป็นสายซิ่งเนี่ยแนะนำว่าออกห่างสุราของมึนเมานะครับเวลาเทรดนะครับแต่เนี่ยมันเป็น survey ที่แปลกดีเพื่อนๆ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าซื้อขายขณะมึนเมานะฮะ มีข่าวสั้นๆนะครับมีนายกเทศมนตรีจากมิสซูรีนะครับเมืองในสหรัฐอเมริกานะครับรัฐมิสซูรีชื่อเมืองคูแวลเล่ นะท่านนายกเทศมนตรีชื่อว่าเจสันสจวตนะครับกำลังเหมือนกับ จะทำในเรื่องของการแจกบิตคอยน์ให้กับคนในเมืองของเขาคนในชุมชนของเขานะฮะในเมืองนี้เป็นเมืองที่เมืองเล็กๆนะฮะคูวาเล่เป็นเมืองเล็กๆในมลรัฐมิสซูรีนะมีคนอาศัยอยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย คน นะท่านนายกเทศมนตรีเขาก็มี vision บอกว่าเนี่ยอยากจะหาทุนหางบประมาณมาซื้อบิตคอยน์แล้วแจกประชาชนในเมืองมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อคนนะครับต่อคนมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คนในเมืองนะฮะเขาบอกว่ามีข้อแม้ว่าจะต้องถือบิตคอยน์เนี่ยเป็นเวลาห้าปี นะครับ ก็เพื่อนๆคิดยังไงกับข่าวนี้นะ บิตคอยน์ขึ้นมา ปีหนึ่ง สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะประมาณนั้น ท่านนายกเทศมนตรีบอกว่า เนี่ยบิตคอยน์มันคืออนาคตนะมันมีการเจริญเติบโตสูงตัวเขาเองเคยมีเพื่อนที่สมัยก่อนก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำนะฮะ แต่ว่ามาสะสมบิตคอยน์จนตอนนี้บิตคอยน์ของเพื่อนเขาเนี่ยนะมูลค่าแปดสิบล้านดอลลาร์สหรัฐภายในระยะเวลาไม่กี่ปีนะเพื่อนๆ แต่เนี่ยถือว่าดีนะแจกบิตคอยน์มูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อผู้อาศัยนะฮะคือผมว่า คนที่แบบ ยังไงอะนะในช่วงในช่วงเศรษฐกิจโลกแบบนี้เนี่ยนะมันก็ให้ความหวังกับเรานะเพื่อนๆเพราะฉะนั้น ใครที่ ไม่มีอารมณ์จะถือยาวนะครับแบ่งพอร์ตไว้ส่วนหนึ่งนะพอร์ตที่เราไม่คิดจะทำกำไรเลยเราถือยาวไปเลยห้าปียกเว้นว่ายกเว้นว่ามันอาจจะแบบคูณ ยี่สิบ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นถือเหรียญอะไรก็ตามเนี่ยนะถือไปเลยห้าปี นะมันอาจจะทำให้เวลาวันที่เราแบบ รู้สึกเซ็งๆนะเหนื่อยกับงานหรือเหนื่อยกับชีวิตเนี่ยนะเรายังมีความหวังว่าเออเรายังมีเหรียญนี้ไว้ในพอร์ตนะที่อนาคตห้าปีเราจะเห็นผลเห็นความพอกพูนของมันขึ้นมานะเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา อีกข่าวหนึ่งนะมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ เซาท์แอฟริกานะ ผู้ชายคนนี้เมื่อสิบปีที่แล้วเขาทยอยขุด บิตคอยน์นะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยบิตคอยน์มูลค่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด เซนต์นะแล้วมันก็ดีดขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์แปด เซนต์ เอาเป็นว่า บิตคอยน์เขาทั้งหมดเนี่ย รวมกันเนี่ยมี ยี่สิบ บิตคอยน์นะ แต่ปัญหาก็คือ เขาทำ key หายนะครับเขาทำแบบ private key เขาแบบเขาลบ password ไปอ่ะนะฮะ ทำให้เขาเสีย บิตคอยน์ไปมูลค่าประมาณ เก้าแสน เหรียญสหรัฐนะครับหรือ ยี่สิบ บิตคอยน์อ่ะเพื่อนๆนึกภาพเอาโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะฮะคือดูแล้วไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรนะเพื่อนๆเขาก็ใช้คอมพิวเตอร์เก่าๆในการขุดบิตคอยน์นะครับ จนเคยมีตอนที่บิตคอยน์ทั้งหมดที่เขามีเนี่ยยี่สิบ บิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นมามูลค่าประมาณ สามหมื่น บาทนะเขาพยายามจะแบบหาวิธีแบบหา password เนี่ยนะฮะแต่ก็หายังไงก็หาไม่เจอไอ้ password เนี่ยเขา เขาบอกว่าเอาใส่ไว้ในโน้ตของคอมพิวเตอร์แล้วมีวันหนึ่งล้างคอมพิวเตอร์นะครับก็คงเข้าไป delete ทุกอย่างเข้าไปลบทุกอย่างนะทำให้ตอนนี้ หา password ไม่เจอนะครับหา private key ไม่เจอโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อย่างที่เรียนนะฮะบรรยากาศแบบว่ากล้าๆกลัวๆนะหลายคนกำลังหาของถูกอยู่นะ ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันเป็น ตัวกระตุ้นตลาดมากเท่าไหร่นะครับวันนี้ส่วนใหญ่แล้วสัพเพเหระก็เลยมานั่งอ่านคอมเมนต์กับเพื่อนๆนะครับยอดผู้ติดเชื้อและยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกนะครับทำอะไรจะไปไหนนะครับล้างมือให้ดีแล้วก็ออกห่างนะผู้คนนะครับทำตัวให้ มีประโยชน์ที่สุดในช่วงนี้เราอาจจะเจอใครไม่ได้นะอาจจะอ่านหนังสืออ่านเกี่ยวกับ white paper หาเหรียญต่างๆที่เราแบบว่าได้ยินมาได้ยินคนเขาคุยมานะดูว่ามันมีพื้นฐานยังไงมันมี road map ของมันเป็นยังไงนะครับเอาล่ะนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม